ว้าว น่ารักมากเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราอ่ะเดินมาเมื่อกี้เห็นน้องเขาแต่งหน้าฮาโลวีนกันนะนั่นแหละค่ะตอนนี้เราก็มากินฟูจิ นะคะลุงคริสก็เป็น Chinese นะคะ drink
ชาเขียวร้อน
ชาเขียวร้อนนะคะ
I like that for uh,
You sure not สาเกร้อน <laughs> นี่ค่ะลุงคริสสั่งอะไรนะลุงคริส
salmon rolls
อ๋อแซลมอน roll นะคะแซลมอน roll
with mayonnaise.
กับมายองเนสโอเค enjoy อันนี้อาหารที่ลุงคริสสั่งค่ะแซลมอน roll ไหนลูก inside สิ อ๋อเป็นเนื้อแซลมอนอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ก็ม้วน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 แล้วก็เอาไปทอด ป้าขอลองของลุงอันนึง ต้องจับค่ะพูดอ๋อต้องมีน้ำจิ้มด้วย อืม อืม
You like them?
อืม กรอบนอกนุ่มในค่ะ ซอส ซอสเขาเหมือนซอสครีมอ่ะ อร่อยดี อุด้งลุงคริสค่ะ
Mm.
take cup สิ take cup up เสิร์ฟไม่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 อย่างเงี้ยเป็นเหมือนคุเลยนะคะเป็นเหมือนถัง
Oh, it's hot, you know.
hot ใช่ไหมลุงคริสบอกร้อน
Yeah.
โอ้ยไม่ร้อนอุ้ยร้อน เป็นมีหูหิ้วด้วยนะคะ
Udon, favorite noodles in Japan.
กับไข่ด้วย
อะไร
ไข่
หืม
ไข่
อืม ไข่ มีไข่ มีกุ้งนะคะ มี ลูกชิ้น มีผัก แล้วก็เส้นอุด้งน้ำ น้ำดำค่ะ เหมือน
Mm. I like this jam.
น้ำ น่าจะเป็น น้ำซุปโชยุ
Uh-huh.
หรือว่าโชยุนะคะ นี่นะคะที่ป้าเพรชชี่สั่งไปนะคะ เป็น เป็นเซต เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ
ชิคเก้นเทริยากิ
อ๋อค่ะ แล้วก็ไก่ ไก่ย่างซีอิ๊ว เป็นเซตเหมือนกันค่ะ โอ้โห สั่งสองเซตเลยค่ะ อันนี้เซตอะไรนะคะ เขาเรียก
นั้นเป็นอ่าชุดข้าวปั้นปลาดิบย่าง
อ๋อ ข้าวปั้นปลาดิบย่างนะคะ ชุด ดูค่ะ เครื่องเคียงเขามาสองชุดเต็มๆเลย น้ำซุปก็สองชุด ข้าวก็สองถ้วย เอ้ย ข้าวถ้วยหนึ่ง เพราะอันนี้เป็นข้าวปั้นไปแล้ว
Super hungry today or what?
เออฮะ ลุงคิดบอกว่าหิวมากเลย เดี๋ยวดูน้ำซุปก็สอง
Huh?
เป็น เซตค่ะ
Super hungry.
มันเป็นเซต อันนี้คือไก่ย่างซีอิ๊วนะคะ อันนี้ชุดข้าวปั้นย่าง ส่วนลุงคิดก็โอ้โห
Tempura. Tempura.
เทมปุระ
Ui, hot. กินไม่ได้
อ้าว ทำไมกินไม่ได้อะ กลัวลวกปาก
Hot.
เดี๋ยวนี้ต้องแบ่งให้ลุงแล้วค่ะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ ไก่ย่าง อ่ะลุงคิดมีมีข้าวด้วยนะ อืม ข้าวด้วย อันนี้มีสลัด สลัดก็เหมือนกันค่ะ น้ำซุปมีสองถ้วยเลยค่ะ เพราะว่าเราสั่งสองชุดไป ก็กิมจิก็สองชุด นี่ชุดหนึ่ง ไก่ย่างซีอิ๊ว อันนี้หอยโอตาเตะนะคะ
Hotate.
โอตาเตะ นี่ค่ะใส่จริงๆเขาก็มีนี่แหละ
Take more. Take a lot.
คุณพี่บอกว่าให้ใส่
Come on.
เออ
Half. Take half.
เออใส่เยอะๆไปเลย
Can order more.
โอ้ไม่เอากลัว ซิมโชยุก่อน ปลา ชื่อนี้กี่ว่า ว้าวคำสุดท้ายค่ะลุงคริสได้เมียสวยค่ะ <laughs> ยิ้มยิ้มแบบไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยนี่ค่ะ คำสุดท้ายค่ะ เมียสวยเลิศประเสริฐศรี slender เหลือเกินเบย นางบอกว่า last last food เนี่ย you จะ have sexy wife <laughs> you believe that <laughs> oh no
Maybe one day in the future.
<laughs> แกบอกว่าอาจจะในอนาคต <laughs> โอเคดีใจด้วย
I can still run down.
<laughs>
อืม
ตอนแรกเขานัดกับเพื่อนมา มาด้วยกันสามคน ตอนนี้แยกหายกันสามหายไปหมดเลย แล้วก็เลยแบบ ใช่ ใช่อยู่แล้ว